สวัสดีสาวก K AVIN ทุกคนทุกท่าน ด้วยเลยนะครับผมตอนนี้กูอยู่ช่อง K AVIN นะครับวันนี้นะครับผมไอโบเนี่ยมันมาที่บ้านผมใช่ไหมแล้วมันไม่ทำอะไรเลย งานการไม่ทำดูแต่หนังหมกอยู่ในห้องนอนกี่ชั่วโมงนอนตื่นมาดูหนังดูหนังแล้วก็นอนไม่กินข้าวเปล่าวะผมพาเปิดโปงความลับที่แท้จริงเลยเอาแบบ
เมื่อคืนนี้มันนอนตี 3
อย่าเอาให้มันเหวอเลยคอยดูไป
ไม่ได้เตรียมด้วย
เอาแม่งจริง ไอโบ มึงทำอะไรนะ มึงทำอะไร
โอเค ดูคอมอยู่ดูหนังอยู่
ดูทุกคนดูนะไม่ลงมากินข้าวเลย
ตกใจหมดไอ้เหี้ยมึงถ่ายคลิปด้วยเลย
ไม่ลงมากินข้าวเลยเนี่ยเขามีสายสืบมาบอกมึงไม่ลงมากินข้าวเลย
เดี๋ยวไปมึงถ่ายคลิปทำไมเนี่ย
มึง ดูมึงนี่มึงเป็นอะไรเนี่ยบอกคนดูแล้วมึงเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไรดูหนังอยู่ยังไม่หิวข้าว
ไม่ออกจากห้องมากี่วันแล้วเนี่ยฮะ
เดี๋ยวออกแล้วกูออกทุกวันอ่ะ
ดูดิมึงไม่ดูแลแมวเลยแมวกูผอมหมดแล้วเนี่ยไปไหนละ
เฮ้ยมันหากินเองได้
ดู ดิผอมแล้วเนี่ย
มันหากินเองได้อยู่
ผอมเลยไม่ให้ข้าวมันเลย
อะไรเนี่ยโอ้ตกใจหมดเลย
ทุกคนนะ ดูนะครับดูห้องนะครับ ดูครับโคตรรก โคตรรกนะทุกคนนะดูข้างหลังนี่ซองขนมนะอะไรเต็มไปหมดเลย เฮ้ยนี่ของขนมของคุณเปล่า นี่นะครับดูข้าวอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยยาหยอดตาเปล่าวะ ยาหยอดตานะ มึงมากินข้าวมึงลงไปบ้างข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวลงไปแป๊บนึงกูไอ้นี่อยู่ ตัดคลิปอยู่
ไหนดูทุกคนมาดูตัดคลิป อะไรเนี่ย
นี่ไงหนังไงคลิปหนัง กูกำลังดูอยู่ว่าตัวเองตัดดีหรือเปล่า
ตัดหนังเลยเหรอ
เออ
โอ้โหแม่งอาการหนักแล้ว
กูซอฟอยู่
ไม่ไหวแล้วอาการหนักแล้วอย่างนี้แม่งพามันเข้าค่ายมวยดีกว่าอย่างเงี้ย
ไปดิ
ถ้าคนสังเกตนะถ้าคนได้ดูคลิปนะผมว่าไปเข้าค่ายมวยใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะพามันไปโดนกระทืบอ่ะ
มาดิไม่กลัว
วันนี้เลยไหม
วันนี้เลยครับเดี๋ยวผมพามันไปโดนกระทืบเลยวันนี้แหละ
มีกี่คนวะกูขอสัก10 คนอะ
จัดไปไม่เสียหายวันนี้เดี๋ยวจะรู้จักไปดูแมวเป็นไงเจ้าจิ๋ว เออ ดูนะมีไฟด้วยคนมีไฟด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งชอบกัดกู เดี๋ยวกูผูกคอแม่งเลยตัวขาวๆอ่ะแม่งไปไหนวะ เฮ้ย
แล้วขาวอยู่ข้างล่าง ผมจะเอาไงดีดูฟ้าสว่างเนี่ยจะเย็นจะค่ำแล้วเนี่ยผมกลับมาจากเรียนใช่ปะ
อะไรกูเพิ่งตื่นยังเช้าอยู่
โอ้โหเพิ่งตื่นนอนกี่โมงครับ
ตอนตี 4 ตี 3
ตี 3ก็ตื่น
นี่ไงเพิ่งตื่นเนี่ย
โอ้โหกี่ชั่วโมงเนี่ย
ตอนนี้4 โมงแล้ว กูเพิ่งตื่น
รู้แล้วกูรู้แล้วกูตื่นแล้ว
มึงไปไหนมาวะ
กูตื่น8 โมงไปทำงานมา
มึงไปไหนโอ้ กูตื่นตั้งแต่เช้าอ่ะ
ตื่นแล้วก็นอนต่อ ไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวไม่ไหวจริง อย่างนี้แม่งเกิน ไม่ต้องกินข้าว
ไปทำกับข้าวรอไปทำกับข้าวรอไป
เดี๋ยวกูล็อกห้อง
ไปทำกับข้าวรอ
กูล็อกห้องไม่ต้องคุยกับมันแล้วทุกคนโอเคปล่อยมันเล่นไป เอาจริงปล่อยมันเล่นไปดีกว่าอยู่ดู หน้าเราห้องอีกแล้วแม่งดูหนังไม่สนใจใครอ่ะคิดเอาดิแม่งคนไม่อยากจะพูดอะตบหัวตัวเองได้ป่าวะ ดู นุ่มทำอะไร ปวดหัวนะฝากคลิปนี้ถึงสาวๆทุกคนนะที่จะจีบมันนะก็ดูไว้
ไม่บ่นเลยวะ
ว่าเฮ้ยมึงเลิกพูดก่อน ทุกคนก็ดูนะเป็นไงนะ นั่นแหละ ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอย่าลืมนะแชร์คนนี้นะจำ memory หน้าไว้ดีๆนะตามมันทุกคนโดนแน่
ไอ้นนท์ไปเอาน้ำให้หน่อยดิ
เอาให้ตาย มึง ใช้กูจังเลย แม่งดู ทุกคนดูหน้าไว้นะ
มึงไปเอาน้ำมาดิ
ไปไม่ต้องใช้กูไป